สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ วันนี้อยู่กับ ผมอาจารย์กมลพิพัฒน์ชนะสิทธิ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร สำหรับตำรับที่จะสาธิตในวันนี้คือ ข้าวโพดห่อกาบนะครับข้าวโพดห่อกาบก็คือการนำข้าวโพดเนี่ยมาฝานบางๆนะครับ แล้วก็ผสมกับ ข้าวเหนียวที่ตำละเอียดนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนะครับ จากนั้นก็ใช้กากข้าวโพดมาห่อแล้วก็นำไปนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนผสมของวัตถุดิบกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ข้าวโพดฝานบาง3ถ้วยตวง ข้าวเหนียวแช่น้ำครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวง เกลือป่น1ช้อนชา อันดับแรกนะครับก็คือการเอาข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำนะครับ มาโขลกก่อน เราโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เป็นการทำขนมหวานแบบง่ายๆของชาวภาคอีสานนะครับ ซึ่งมีวัตถุดิบ โดยการนำข้าวโพดเนี่ย มาทำเป็นขนมหวานนะครับ โดยไม่ต้องใช้กะทินะครับ คนอีสานนะครับเวลาทำขนมหรือว่า ใช้แป้งนะครับ จะไม่นิยมในการแบบซื้อแป้ง ที่ผ่านกรรมวิธีมาใช้คือเราจะใช้ในส่วนที่เป็นข้าว ถ้าเกิดจะใช้แป้งข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวเหนียวมาแช่น้ำแล้วก็เอามาโม่เองนะครับ หรือแม้แต่ใช้แป้งข้าวเจ้าเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาข้าวเจ้ามาแช่น้ำแล้วก็มาโม่อีกทีนึงนะครับ ก็จะได้รสชาติที่ดีกว่าแป้งที่ผ่านกรรมวิธีมานะครับ หลังจากที่เราโขลกละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะนำ ข้าวเหนียวที่เราโขลกละเอียดมาผสมกับข้าวโพดนะครับ ที่เราฝานไว้ จากนั้นก็ผสมน้ำตาลทรายนะครับ เกลือนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ ง่ายไหมครับ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยนะครับ นี่คือ เมื่อเราคลุกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาห่อนะครับ โดยใช้กับข้าวโพดของข้าวโพดเองนะครับ มาห่อนะครับ ก็คือตัดให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้จะห่อเป็น อย่างง่ายครับ โดยใช้ตัวของข้าวโพดเปลือกของข้าวโพดเองมาเป็นสำหรับ เราจะใช้ในส่วนของ เปลือกของข้าวโพดเองผูกหัวท้ายนะครับ เนี่ยครับ เราทำอย่างนี้จนกระทั่งหมดส่วนวัตถุดิบที่เราผสมไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งนะครับ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปนึ่งนะครับ จนกระทั่งสุกนะครับ เราถึงจัดใส่จานเสิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ในส่วนของข้าวโพดห่อกาบของเรานะครับ ในส่วนของข้าวโพดเองนะครับ สารอาหารที่จำเป็นนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ ไทอามีนนะครับ ไทอามีนก็คือพวกวิตามิน B1 นะครับ ที่ มีส่วนในการ เสริมสร้างสมองนะครับ ข้าวโพดนะครับ นอกจากจะมีวิตามินซีนะครับทุกสายพันธุ์จะมีวิตามินซีเหมือนกันหมดนะครับแต่วิตามิน A นะครับจะมีเฉพาะสายพันธุ์ที่เป็นข้าวโพดสีเหลืองเท่านั้นนะครับเนื่องจากข้าวโพดสีเหลืองเนี่ยเขาจะมีสารจำพวกเบต้าแคโรทีนนะครับ ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยนะครับ นี่ก็คือจานที่สำเร็จนะครับที่เราจัดลงจานนะครับพร้อมเสิร์ฟรับประทานนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วว่านะครับในส่วนของข้าวโพด A นะครับหรือข้าวโพดห่อกาบที่ทำในวันนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งของวิตามิน B ทั้งหมดนะครับที่มีส่วนช่วยในเรื่องของ กระบวนการความจำนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของบำรุงสายตานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับตำรับข้าวโพดห่อกาบในตอนหน้าวิทยากรก็จะมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ